เราต้องไปเป็นตัวแทนขวัญหรือเปล่า
เออของลุงน่าจะ
ของลุงเยอะ
ของลุงน่าจะเยอะเลยแหละ
ของลุงสี่ห้า
เยอะพี่หนึ่งพี่หนึ่งคนเดียวเท่าไหร่แล้ววะ
นี่
ใช่
เราต้องไปเป็นตัวแทนขวัญเราเอากิ่งไปด้วยดีกว่าไม่มีเพื่อนเต้นวะ
เออ
โหลุงโจนี่เก้าเดือนเลยเนาะ
ขวัญไปไหวอยู่เหรอ
ขวัญไปไหม
ใช่เก้าเดือนเลยนะ
รถเข็นไงรถเข็นไปแค่รถคันเดียวพอ
เก้าเดือนเลยอะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ไปรถคันเดียวพอรอได้ไหม
ไปวันที่เขาแห่วันที่เขายังไม่แห่ไม่ต้องไป
ลุงบวช
ให้ลูกพี่ปาไปไหมรถ
สี่ห้าสองวัน
เอ้ยเดี๋ยว
ที่ไหนนะ
สี่ห้า
น่าจะครบเหลืออยู่วันหนึ่ง
มันมากเหนื่อยมากจินนี่เมื่อกี้เนี่ย
หรือว่า
ขวัญสรุปไปนารายยี่สิบใช่ไหม
สายป่าน น่าจะ
พี่ปาไม่ไป
ขวัญไปคนเดียวได้ไหมเกียจขับรถอะ พี่เกียจ
เออให้พี่นนท์ขับได้ไหมไปคันเดียวใส่สี่คน
ไปวันเดียวเออให้พี่น้องขับไปไหมไปกันเดียวไปแค่ร้องเพลงเฉยๆเอาอะไรไป
ของอะดิ ซื้อของกลับบ้านอะดิของลูก
ก็ใส่ก็ใส่รถหนูไง
พอหรอก
อ๋อ
เสื้อผ้าอีก
ก็ไม่เอาวีลแชร์ไปไง เอาวีลแชร์ห้าง
มาดู นั่งไม่แดงอยู่บนอีก
น้ำแอร์หยด ซื้อแก้วหนึ่งนั่งได้ทั้งวัน
อุ้ย
อ๋อสั่งซื้อโทรศัพท์ให้ปีใหม่เลย
พี่เอาสิบหกสีชมพู ซื้อแล้วก็เอานี้ดิ
สวัสดีครับ
หกสีชมพู
อ้าวขวัญทำของพี่หลุดอ่ะ
พี่เอาสิบหกสีชมพู
ขวัญขวัญทำของพี่หลุดเลย
ปล่อยมัน
ไม่มีมีแต่สีชมพูสีฟ้า สิบสี่
สวัสดีครับ
นี่ไงขวัญก็ดึงของขวัญออกมาแบบพี่ดิ
กี่เดือนแล้วแปดเดือนแล้วค่ะ สามสิบสองวีคกับอีก
สิบบาทก็
หกวันเนาะ
ใช่ก็ร้อยคน
วันนี้เขาแต่งตัวอย่างกับสาวแคดดี้อ่ะ
หัวร้อนจัง
มันอ้วนเกินเดินผ่านกระจกเห็นตัวเองเห็นสภาพตัวเองรับไม่ได้
ยี่หว่าแปดเดือนกว่าแล้วค่ะ
เห็นสภาพตัวเองรับไม่ได้
พี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
เห็น เห็นสภาพตัวเองแล้วแบบโอ้โหพี่ว่าอ้วนว่ะเปลี่ยนชุดแม่ง ถ้ามันท้องอะฉันว่ามันไปเต้นกับยายป้อมแบบไอ้เสื้อเขียวกางเกงส้มวันนั้นแน่เลย
ว่า ว่าจะกินเมนทอสซะหน่อย
พี่นิสาขอบคุณครับ
เขาพันเขาไม่ให้กินเลย
ขอบคุณพี่นิสาด้วยนะคะหนึ่งแดง พี่นิดสวัสดีค่ะใช่ต้องระวังหน่อย
เห็นเมื่อวานไป
ขาดอีกแปดแดงสวัสดี พี่ใหม่ด้วยนะคะ อีก
คนที่บ้านอยู่
แปดแดง
เนาะ
สามร้อยกว่าคนเป็นกำลังใจให้ยี่หว่าได้นะคืนนี้
บวชก็บวชวันนี้
ให้ยี่หว่าเล่นลิเกให้ดู
วันท้องบวชวันนี้ วันลิเก
โหเปียกไปเลยอะ
เปียกดิ
นี่
เปียกหมด
ขวัญยกไข่ไม่วิ่งแตกอ่ะ
เกา
แตก
ชอบเกา
คือตรงเนี้ยแตกแตกลาย
ขวัญมันเป็นตุ่มด้วยน่ะ
คัน
ตอง
ไลฟ์สดอยู่
ตองโทรมาทำไม
ตองโทรมาทำไม
โทรหาตอง
ตองโทรมาทำไม
ไทยพาค่ะพี่
โทรมา
สา
จุ๋ม
หาพี่สิที่จะขายข้าวไข่คนอ่ะ
ยันสายันสา
ไทยพาค่ะ
เอสเอใช่ปะ
เอส เอ
สายัน
ชื่อเพนนิพา
มีไลฟ์สดก็ดี
ฮัลโหลครับ
วันนี้ขวัญอยู่โคราชค่ะ
ฮัลโหลฟอง โทรหาพี่ขวัญว่าไงครับ
เอาเสียง
ฮัลโหล โทรหาพี่ขวัญว่าไงเอ่ยพี่ขวัญไหลอยู่ อ่ะ โอเค ครับ อ๋อไม่ไม่หนูไปโดนหรือเปล่าโทษทีครับ หนูน่าจะไปโดน
คณะตัวเองค่ะ
ขวัญพูดดิหนู
เนี่ยหนูโดนมาหรือเปล่า
หนูไม่รู้
ฮัลโหลครับ
วันนี้คณะตัวเองค่ะ
ว่า อเมซอน อยู่อเมซอน
อยากเล่นเกม
จริงออปโป้อยู่แล้วออปโป้หาย
อ้วนมากเลยอ่ะ
ออปโป้อยู่กับปนี